เนี่ย
ลองดูก่อนนะ
นี่สบายถ้ากดสปอร์ตก็กดอีกที
อ๋อนี่ก็ ธรรมดาก็ดูสปอร์ตได้อยู่อืมเอาแรงแรง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง สัมภาษณ์เด็กๆนะครับเป็นยังไงครับกับการขับของคุณพ่อ ฮะ
ชิลและชิน
ชิวและชิด
นะครับ
อ่าสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tuckiepie นะครับวันนี้เราอยู่กับ Tuckiepie และ สมาชิกเจ้าของรถ ATTO สาม ถ้าดูความเดิมตอนที่แล้วนะครับที่เรารีวิวในส่วนของ iX นะครับให้มาขับเทียบกับ ATTO สามนะครับวันนี้เราเอา changan S ศูนย์ เจ็ด มานะครับเป็นโมเดล ตัวเริ่มต้นนะครับของ SUV
อืมครับ
นะครับก็ราคาใกล้เคียงกับ ATTO สามห่างกันประมาณล้าน
สองแสน
นิดๆอ่าล้านกว่าๆจริงๆเอาจริงๆก็อาจจะเกือบสองล้านเอาเกือบสองแสน
อืม
นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าการขับจะเป็นยังไงบ้างนะเข้าเกียร์นะครับ
ไปเลยโอเค N
เกียร์เบรกแล้วครับเกียร์จะเป็นเกียร์
D
D ใช่
โอเค
ตอนนี้มันจะเหมือนเกียร์เทสลา
อ่า
อ่าแล้วมาดู
อ่าพวงมาลัย
อะไรนุ่ม
firm อ่า โอ้ไม่ใช่นี่เป็นเกียร์ มันจะสลับข้างกับ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่มันจะไม่เหมือน บี วาย ดี คนผู้ใช้
อ่า
บี วาย ดี ก็จะแบบเออสลับข้างนะครับก็จะงงๆใช่
ไฟเลี้ยวคนละข้าง เลี้ยงสไตล์อเมริกัน
ถ้าอยากเปลี่ยนโหมดการขับนะครับกดหัวใจเลขสอง
หัวใจเลขสอง
มันจะกลายเป็นโหมดสปอร์ตทันทีตรงนี้หัวใจเลขสอง
อ๋อ อ่าหัวใจเลขสอง
เนี่ย
ลองดูก่อนนะ
นี่สบายถ้ากดสปอร์ตก็กดอีกที
อ๋อนี่ก็ ธรรมดาก็ดูสปอร์ตได้อยู่อืมเอาแรงแรงแรงดี
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
บ้านเส้นนี้ร้อย
แรงดีก็
เจ็บมันเจ็บมัน
จะ firm กว่า firm กว่าของ บี วาย ดี
ใช่
อ่า
มีนี่เริ่มเริ่มมีอาการ
อ่า firm กว่าของ บี วาย ดี
ติดมันติดมันเนี่ยนิ้วบอกติดมันติดมันละ
ดูหนักแน่นหนักแน่น
ติดมัน
หนักแน่นกว่า บี วาย ดี เยอะอยู่
ขับซิ่งเหมือนกัน มันก็จะมีสี่โหมดด้วยกันมีประหยัด
หรือว่า อืม
สบายสปอร์ตแล้วก็โหมด individual นะครับ
อืม
อ่าแต่ละโหมดมันจะมี ก็คือมีมีโหมด curve ก็คือโหมดโหมดหน่วงเวลาถอนเท้าสปอร์ตจะไม่หน่วง มันจะไหลไปเลย
อืมไหลเลยโอเค
แต่ถ้าแต่เราสามารถตั้งให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ในโหมดที่เป็น individual ตั้งให้มันหน่วงแบบ
อืม อืมอืม
แรงๆแต่ว่ามันไม่ถึงหยุดนิ่งเพราะว่ามันจะไหลไหล
ครับ
ไหลอยู่ไหลด้วยความเร็วต่ำใช่
อืม คนละ feeling กับ บี วาย ดี อ่ะ
ใช่
อ่าอันนี้อันนี้ หนักแน่นกว่า
เด็กๆซื้อไหมครับ ไม่มีเงิน อะไรบอกไม่มีเงิน
หนักแน่นกว่า บี วาย ดี เราเยอะ เน็บกว่า
เออแต่มันซับแรงดี
ขอลอง
ติดมันติดมัน
ลอง
ติดมัน โอ้โห
แต่ไม่เปิดไฟเลี้ยวให้นะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โค้งโค้งไม่ยูมีมีไปเกาะ
โอ้แต่มันแต่มันก็มันหนึบอยู่นะเพราะว่าเราแล้วถ้าเรารู้สึกขับเองไม่ค่อยรู้สึกว่ามันกระชากไหม
อืม
ใช่ กบหน้ารอเลย นี่ไงทดสอบให้ดูตามคลิปรีวิวการสอบรีวิวการเบรก รีวิวการเบรกครับ เบรกระยะดี
แต่ขับรถไฟฟ้ามาก็ไม่รู้จักคำว่าชะล รถก่อน
<laughs> ใครก็ชะลอกันกับรถไฟฟ้าเนาะ
อืม
แล้วก็ติดนิสัยไปขับ
อ๋อหมายถึงว่าเหยียบมิดใช่ไหม
ใช่
มีความเหยียบมิดสูง แล้วก็ตรงพวงมาลัยนะครับ
แรง
นี่พอดีจอดเดี๋ยวจะได้พาเล่นโหมดต่างๆ
อ่าโอเค
auto brake hold ใช้ได้ก็คือเหยียบเบรกลึกๆ
อืม แต่ของ BYD
เหยียบจึกจึกทีหนึ่ง
ไอ ดี นี่ไม่เหยียบแรงก็ขึ้นโอเคอันนี้ต้องเหยียบแรงๆใช่ครับ
นะขึ้นแล้ว มันจะขึ้นเป็น auto brake hold ใช่ครับจะเป็นอย่างนี้
แต่ บี วาย ดี นี่กดเหยียบธรรมดามันก็จะถ้ารถรถหยุดนิ่งอ่ารถหยุดนิ่งปุ๊บมันจะขึ้นอัตโนมัติ
อ๋อมันจะติดไว้ อ๋อ ใช่
แต่นี้เราต้องกดหนักๆอ่าถึงจะรู้ว่าใช่อ่า
เนี่ยโหมดมันเยอะ
อืม
แล้วก็ลูกเล่นมันจะเหมือนคอมพิวเตอร์คือนี่ไหมมันจะมี
อืม
สามารถเอามาใส่ได้กดค้างตรงนี้ครับ
อ๋อ
ลากมาใส่
customize ได้โอเค
อย่างเงี้ย เอาออกก็ได้มันจะเหมือน Windows เลย
อืมอื มอ่า
คือแบบอยากโชว์คอนเทนต์ให้คนนั่งข้างดูยังไงนะ หันมาหน่อย
อ่าโอเค
อ่า อย่างเงี้ยหันมาให้ดู
อืม
คือตรงกลางเห็นรอบคันไปเลย
กลาง อืม
วาง
ว้าว
เนี่ยมันจะเหมือนโทรศัพท์ Android เนาะมันโทรศัพท์ Android มาก
ม่านบังแดด อ๋อเปิดปิดอืม
Android ความสว่าง auto อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าตัวรถจะเป็นรูปรถ นี่ พวกนี้ตั้ง
แสงไฟอ๋อความสูงต่ำแสงไฟ
อ่ามี Head Up Display เห็นไหมครับ
เห็นครับตอนนี้
พอดีเนาะ
แต่เลขเจ็ดสิบมันคืออะไรไม่แน่ใจเอา
เจ็ดสิบแล้ว
ใช่ครับหลังใต้ตัวดี
เจ็ดสิบอ๋อ มันเป็น cruise control
อ๋อนี่เออนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เพราะว่าผมเซตไว้เจ็ดสิบตอนแรก ใช่
โอเคเข้าใจละ
อันนี้โหมดขับขี่ แล้วก็นี่ก็เป็นหน้าจอขับอิสระ
อ๋อ อืม
ไม่มีอะไร อันนี้พวก lane keep ต่างๆ แจ้งเตือน ไม่มี อาร์ ซี ที บี ก็คือถอยแล้วไปเบรกด้วย แต่ว่าตัดออก
อืม
เคยเคยเจอแล้วชนผ้าม่านเฉยๆ
อืม
มันก็หยุด มีจริงๆมันจะมี gesture control ก็คือทำท่า แต่ว่านี่ยังทำไม่เป็น
นี่อ๋อโอเค
ผมยังงงอยู่ว่ามันทำยังไง
อ๋อ
<laughs> ตัวเองทำยังไม่เห็นขึ้นเลยถ่ายรูป
ทำรูปเป็นวียื่นมาที่กล้องอ๋อ
อ๋อได้แล้วอ๋อนี่ไงตอนแรกก็งงทำไมมันทำไม่ติด
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อ แต่ว่ามันไม่ให้ทำตอนรถขยับ
อืมใช่
ยังไง
เล่นเพลง
ถ้ารถขยับมันจะไม่ทำวางสายโทรศัพท์ปิดเสียง
อันนี้มันสำหรับการเล่นอ๋อไม่
อ๋อ จะมี
รับสายโทรศัพท์
โหเจ๋ง
อืม
อยู่ในระดับ
ต้องเปิดกล้องเหรอมันถึงสั่นสั่น
รับสายโทรศัพท์
ถ้าจะถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับทำท่าอย่างงี้ให้มันดู เห็นไหม
อ๋อทำใส่กล้อง
นี่ไง
ทำใส่กล้องมันจะมีกล้องนี้
อืมมันจะเป็นตัวเป็นตัวรับ
เอ้าถ่ายรูปซ้ำโอเค
อืม
อ้าวไม่รู้อะ
ถ่ายแบบไว
เอาสายไหมอ่ะ
อ่ะใช่ไหม
ๆ เออต้องมีต้องท่าท่านี้ใช่ไหม
นี่ไง
อ่านั่นแหละ
สามสองหนึ่ง
โอเค
อืม
เอาไปเกี่ยวละ
มีการขยิบตาพ่อ
มีขยิบตา
อืม
ไปครับ เราจะให้ทดสอบด้วยโหมดสปอร์ตนะครับ
กดสอง
เพื่อความ
สปอร์ตสปอร์ต
กดสองเป็นสปอร์ตละมันกลายเป็นโหมดสปอร์ตละ
ประตูสปอร์ต
อ๋อ
โหมดสปอร์ตเลย
ไม่ไม่ถอดไม่ได้รถติดเดียว
อาจจะไปดูครับความแรงของมันได้แค่ไหนนะครับ ความกระฉับกระเฉงของรถ ต้องบอกว่าคันนี้เราปรับลมยางหน้าสามเจ็ดหลังสามเก้านะครับเพื่อ
อืม
เพื่อให้มันไม่ให้แข็งเกิน <laughs> โอ้ย
มอไซค์นะคะ
วืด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 นะครับ
มอเตอร์
ตอนนี้ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
มอไซค์นะคะ
อืมร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้า
ไม่อยากไม่อยากนึกถ้าเอาโลตัสมา คอหักกันหมด <laughs> โลตัสมันแรงมาก
โลตัสยังไม่ได้ ไม่เคยหรอก
โลตัสเอลิซามันยังไม่มีเขาบอกว่าจะเอามาให้เช่าอยู่แต่ว่ารอ
มันน่าจะมี
สัมภาษณ์เด็กๆนะครับ เป็นยังไงครับกับการขับของคุณพ่อ
นะ
ฮะ
ชิลและชิน
ก็
ชิวและชิด
เดียนตอบดิ
ชิวและชิดแปลว่าอะไร ชิวและชิด
เดียนหลับแล้วแสดงว่าพ่อขับ
เป็นเป็นเป็นยังไงนะฮะชิวชิวแล้วอะไรนะฮะ
ว่า
ชิลแล้วก็ชินแล้วค่ะ
ชิวแล้วก็ชินแล้ว
อืม
เดียนหลับเลยไหม
แต่เฟซหลับได้แปลว่ารถแปลว่ารถนุ่มจริง
ว่า
มันนุ่มไหมทั้งกันล่ะ
นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มอยู่เนาะ นี่แหละ
เสียงก็เข้าน้อยนะอืมหรือว่ารถมันยางใหม่ยังใหม่อยู่ไหมสี่พันกิโล
ดีนะ
ใช่
เป็นไปได้
บี วาย ดี
แล้วก็กระจกมันหนาด้วยกระจกสองชั้น
อืม
เนี่ยฟังเสียง
ไม่มีได้เสียงลมเลยขี่ขับร้อยยังไม่ขึ้นลมยังไม่เข้า
เลยต้องจัดไปเช่าไปเที่ยวทีละ
อืม
ปาปีหน้าราชบุรีอีก แล้วจะเกินนะเที่ยวหลายที่
บ้านตรงคนงาน แต่ว่า
แต่เดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพไปดูมีอยู่ มันจะเป็นแบบว่าเป็นรูปกองไฟอย่างนี้นะครับ เราสามารถเล่นเบื่อๆได้ แล้วก็ปรับอุณหภูมิให้มันอุ่น ถ้าเป็นโหมดไฟมันจะอุ่นทั้งคัน
อืมอืมตอนนี้หน้าหนาวเออแคมปิ้ง
แล้วก็หมด หมดหนาวก็จะนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ทำตอนตอนถึงที่บ้านเดี๋ยวท่านทำให้ดู
อืม
ที่เหลือก็จะเป็นโหมดงีบหลับนอนหลับแคมปิ้ง อันนี้มันทำมาเหมือนเทสลาโหมดแคมปิ้ง
อืม
เออ
ถ้ามีโหมดสัตว์ด้วยก็น่าจะครบเลยเหมือนเทสลา
ตอนนี้ประตูจะหลับ แล้วไม่ใช่จะหลับ
อันนี้ควบคุมสภาพอากาศก็คือเหมือนกับว่าลงจากรถไม่อยากให้มันร้อนนะครับ
อ๋อ
เออ
เปิดแอร์ไว้ในรถ
ก็ใช้ไว้เท่ายี่สิบ
แล้วรถยังดับอยู่
นอนต้องมากกว่ายี่สิบอืม
ใช่มันจะเป็นอย่างนี้
นอนได้
มันจะมีหลายโหมดมากโหมดความส่วนตัวไม่ให้รับสายโทรสายเลย
เปิดแต่แอร์ อ่า
อย่างสีเสียงอันนี้ต้องเล่นกลางคืนแบบมันจะเปิดไฟเล่นสวยๆใช่
อืม ไดนามิกอะไรนะ
ล้างรถก็มีอยู่นี่ เยอะครับยังยังไม่ได้ลองเล่นจนครบ
เทสถึงไหนนี่มอวน
อืม
ไอ้ไอ้บิดเครื่อง
นะ
ยืมพี่ตายไปพี่ตาพาไปบิดเครื่อง
เอาไปเครื่อง
ไปปิดเครื่องมือ เอาขับไปมอบนนะ สองยี่สิบสาม
ออกไปข้างนอก
คนเริ่มหนาวแต่ข้างนอกนี่ไม่ไหวจริง
อืม
คือรถรถนี่แอร์มันดีมาก ตอนแรกเข้าใจว่าหลังคามันร้อนนะแต่พอไปมาไม่ร้อนเนี่ยความร้อนคือมันอยู่กระจกหน้ากระจกหน้าส่งรังสีแรงมาก
เออไม่ร้อนเนี่ยครับของวีดีนี่พี่ต้องนะต้องเอาไอ้นั่นมาแปะเลย
อืม
ไอ้ชิล แล้วไม่เปิดเลย อ๋อนี่พัดลมเป่าพัดลมที่โหมดนี้อ่าเป่าบอก
เดี๋ยวจะไม่หมดใช่อันนี้พัดลมเป่าเบาะครับเปิดร้อน แล้วก็แอร์ก็เลือกได้เป็นสายไปสายมา
อืม อืมอ่าเป่าแล้วเออเย็นมากดีเลยโหมดนี้ดีมาก
เนี่ยครับ
โดยเฉพาะเวลารถ
อันนี้พัดไปพัดมาอากาศหมุนเวียนก็มีคือให้มันวิ่งไปวิ่งมา
มาตอนแดดๆไอ้ตอนแดดๆร้อนๆเปิดเป่า
ใช่
อืมเออโชว์
อันนี้ดีเวลาโดนหน้าขับรถไม่ง่วง
เหมือนของ iX เลยนั่นเนี่ย ทำไอ้หมายว่าภาพ
ใช่
อืมเหมือน
คล้ายๆ
iX
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆของเทสลากับ
I ไอ บี เอ็ม ประกอบประกอบกันอืม
เอ็มใช่ใช่ ปนๆมาหลายๆไม่รู้แรงบันดาลใจเขาเยอะ <laughs> แต่พอดูไปก็คล้ายๆคล้ายๆตัวฟอร์ดมัสแตงไอ้ตัวนี้มันคล้ายๆมัน feel
แรงบันดาลใจ อ่า อ่าอ่า อ่า
feel รถอเมริกาครับชอบที่ดูทำแสงทำสี
mix mix หลายอย่างมันรวมกัน
แต่ว่าออกมาดูดี
อืมแต่ดูดีอืม
แล้วมันคาเพก็ตรงนี้ เปิดได้
Google Map
Google Map มี
อืม
แต่ว่าก็รถทุกคันนะอันนี้มันจะกระตุกก็ปกติเพราะว่าหมาย Apple CarPlay มันกระตุกทุกคันเลยแต่ว่าอย่างตัวแอปไม่ปก
อันนี้มันตัวนี้มันไม่ได้เชื่อมกับมือถือเราใช่ไหมมันมีของตัวมันเองต่างหากใช่ไหมครับ
ยังปกติ อ๋อ Apple CarPlay นี่มันต่อกับตัวนี้ครับมันต่อไปบลูทูธ
อ๋อต่อกับอ่าอ่าอ่า
เป็น wireless Apple CarPlay
แล้วเมื่อไหร่บี จะต่อเครื่องกับ
ตัวนี้
เอาเขาเขาชินกับ
ของวีเลยยัง
Android กว่ามากกว่าไม่เหรอ
ใช่
<laughs> เขาชิน Android มากกว่า
Android ต่อได้อ่าแอป
ใช่ Android กว่ามากกว่า เนี่ยกล้องรอบคันก็มี เนี่ยพอรถขับหลังมันเลยไหมมันจะดิ้นดิ้นมันจะแบบ
อืม
ยุบจับยุบจับ <laughs> แล้วเนี่ยรถขับหลังเพราะว่าถ้าเป็นรถขับหน้ามันจะมีอาการเขาเรียกว่าอ่า understeer ก็คือเลี้ยวพวงมาลัยเลี้ยวแต่รถไปไม่ทันมือ
อืม
จะเวียนเวียน
<laughs> รถขับหน้ารถขับหน้ามันจะแบบ เหมือนมันใช้หน้าขับด้วยครับแล้วเราต้องเลี้ยวด้วยแรง เราต้องสู้กับการหมุน แต่อันเนี้ยขับหลังก็คือหน้าฟรีไปเลย ตูดก็จะใส
กดออกก็คือออก
ๆก็กดกดหัวใจครั้งหนึ่งจะเปลี่ยนโหมดไล่เป็นบรรทัดไปหัวใจเลขสอง
ใช่เลขสองตอนนี้เป็นบอกกำหนดเองอ๋อ
อ่าถ้ากดจริงมันกำหนดเองถ้าถอนเท้ามันจะแต่เป็นที่ประหยัดแล้วก็เป็นสบาย
ประหยัด อืมอืมสบายโอเค
ใช่
อืม
ทุกอันก็จะมีโหมดหน่วงของมันสปอร์ตจะไม่หน่วง
สบาย อืม
ส่วนกำหนดเองผมกำหนดเป็นร้อย
อืม
ร้อยก็จะถ้าไม่ชินหัวปัก
เอา
<laughs> สลบ <laughs> เพราะว่า
มันเร็วอ่ะ
เพราะว่า
พุ่ง
มันหน่วงแรงครับมันหน่วงหนัก
อืม
หน่วงหนักเกือบเกือบรถยุโรปเลยแต่ว่าไม่ถึงหยุดนิ่งก็คือยังไหลๆนิดนึง มันเบนซ์ประมาณเบนซ์เออประมาณเบนซ์ใช่เนี่ย แต่น้องคนหนึงหลับแล้วนะฮะ
หลับไปแล้ว
เออไม่ต้องรอหลับแล้ว
อืม
ไอเดีย
เดี๋ยวจะปลุกให้
อันนี้มันโหมดธรรมดาสบายสบายก็ยังเหยียบได้เยอะ
ทดสอบ
ใจเย็นนะ
น้อยสบายเส้นนี้
แต่มันแต่มันก็ซับแรงดี
ขับบ่อยอืม
อืม
เป็นที่เรียน
ใช่ใช่นี่พี่เสีย
เป็นพี่เซียน
สองล้านสอง
แต่ว่าคนคนขับมันเอ้ยคนนั่งข้างมันจะไม่มีดันหลังมันมีแต่ดันขึ้นลง
อ๋อแต่มันไม่ไม่ขึ้นอันนั้นไฟให้แล้วว่ามันเจนเท่าไหร่เนาะของถ้า บี วาย ดี มันจะขึ้นว่าตอนนี้เจนเท่าเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ย
อ๋อ ไฟเจน ใช่ไหมอ๋อมันจะขึ้นอยู่ head up display ครับ
โอ้ย จอด
อ๋อแต่นี่ไม่เห็น
ข้างหน้ามีรถ
<laughs> head up display มันจะมีมันจะมีเป็นขีดฟ้าฟ้าซ้ายขวาซ้ายขวาใช่มันจะบอก
อ๋อ อ๋อโอเคอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ร้อน
มันจะบอกกันหมด
อ่าแต่
เอ้ามี อี วี ชาร์จด้วยตรงนี้เนี่ย
ใช่ใช่มีปั๊มมามานานละตรงนี้ตรงปั๊มตรงนี้
อ๋อ อ๋อมอวนเออมีด้วยเจ๋งดี
A few moments later.
นะครับลองขับกันนะฮะระวังปิวแต่นี่ขับจริงมันพูดเลย
วางนี่ได้ไหมคะ
ชาร์จได้ไหม
ไม่หนูไม่ได้ติดตัว MagSafe ไว้ใช่ใช่ไม่ได้ติด
อ๋อไม่มีเหรออ๋อ เก็บเบรกลึกๆแล้วก็ลงเป็นเกียร์ดีเกียร์ดีแล้วเกียร์ดีแล้วอ่าค่อยๆถอนไปขับไป
อันนี้ดีอะดีแล้วเนาะ
เหยียบ
อันนี้เกียร์ดีแล้วนี่เกียร์ดีแล้ว
อ้าวทำไมไม่ออกอ๋ออ๋อมันหน่วง
เหยียบ
เหยียบเบรกไว้ไม่ไม่หมดหน่วง
ให้มือถือมันทำไมไอ้เอาเข้าแล้วโอเค
อันนี้มันหมดอะไรปะพี่ไม่แน่ใจ หมดประหยัดอ่าหมดประหยัดมันจะหน่วงหนักหน่อย
อ๋อมันหน่วง
ให้ฝึกหน่วงไว้เพราะว่ามันจะได้ช่วยเบรกด้วย
โอเค กันกันไว้
พี่ยูโฟจะพาไปชม
ไปไปชนข้างหน้าเหรอ
ไปคณะหนูเหรอถ้าไปคณะหนูต้องเลี้ยวขวานะ
ไม่ไม่ไม่ไปไปไปข้างหลังไปข้างหลัง
ไปขวามือนี้
โอเค
ไปข้างหลัง
ไม่ไม่ไม่หนูหนูกำลังแบบว่าเอ้าพ่อจะ
ไปขวามือนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปตีไฟซ้ายตรงนี้กลายเป็นถอยหลัง
จะไปคณะหนู
<laughs> มือต้องจับไปเร็วไปซ้ายไปมือขวาไม่ต้องไปไม่ต้องไปยุ่งกับคันเกียร์
ข้างมันก็กดเอา
โอเค
ใช่
ชื่อโอ้หน่วงเวอร์อะหนูแค่ปล่อยเบรกหนูแบบว่า
อ่ามันหน่วงมันหน่วงอ่าทีนี้เราลองไม่หน่วงบ้างเป็นสบาย
โอเคค่ะ
อ่าสบาย เขาบอกไม่แนะนำว่าไม่แนะนำว่าขณะขับเหยียบคันเร่งสักพักแล้วไปกดสปอร์ตมันจะย่ออย่างนี้เลย
ข้างหลังงงแล้วทำไมขับช้าจังวะไอ้คันนี้
ก็จะพังงะ
โทษจ้าค่ะเครื่องขัดหัดขับ
เพิ่งหัดขับคันนี้ครับ
<laughs>
ดีอยู่
ที่จริงไปคณะหนูทางขวาก็ได้นะ
ไปไปข้างหลัง
โอเคโอเคไปข้างหลังก็ไปค่ะ
แต่ยูโฟขับไม่ค่อยเหวี่ยงนะ
ขับช้าไง
ไปว่าอะไร
แปลว่าพ่อขับ
<laughs>
สุดเหวี่ยง
ไปว่าอะไร
สุดเหวี่ยง
ไอ้เขาเล่นเอามันไงถ้าให้ดูว่าถ้าเหยียบแรงๆมันจะเป็นยังไงแต่รู้เลยว่ารถมันพาเหวี่ยงมันก็ไม่เวียนหัวนะ มันก็ไปของมันนะ
แต่บีไปพวก
แต่ถ้าเป็นซีดานนี่เวียนหัวนะเพราะว่าตัวเองซีดาน
อ้วก
นี่ยูส
ขับอย่างนั้นอะตาย
กับมิรัน
แล้วน่าจะ
ใช่
อันนี้
เอามิลันมาเปิดนี่ด้วยเหรอเพิ่งรู้
เปิดนานแล้วเปิดน่าจะห้าหกปีแล้ว
อ๋อเพิ่งรู้ว่ามีมิลันด้วย
อันนี้ตึกบริหารการแพทย์
คนเยอะมาก
อ๋อ
มีอคลห้าอันนี้เภสัช
อืม อะไรเดี๋ยวยูโฟขับหลายๆคันเดี๋ยวก็
แล้วก็เสียดาย
ได้เหมือนพี่เก็บไปทุกคัน ขับไปทุกยี่ห้อแล้วตอนนี้เออออดี้ยังไม่เคยขับเลยว่ะ ยังไม่เคยรีวิวออดี้
พี่ต้องไปเอามารีวิวแล้วแหละ
ไปเตรียมปิดคลิปจะถามเหมือนถามความสัมภาษณ์จะถามถามแต่ละคนนะครับอ่าคนแรกนะครับเจ้าของรถ ATTO สามนะครับ เป็นไงบ้างครับความรู้สึกการขับช่วงล่างอัตราเร่ง แล้วก็ลูกเล่นเป็นยังไงบ้างครับเทียบ
อ๋อ อัตราเร่งดีมากอืมครับดีมากกว่า ATTO สามเยอะอ่า ช่วงล่าง firm มากกว่า ATTO สามครับ ความนุ่ม สูสีกันอยู่ครับอืมครับ
ใหญ่กว่าด้วย
ใหญ่กว่าด้วยอ่าใช่
ใหญ่กว่าด้วย แล้วคนขับเป็นไงฮะ
ก็ดีหนูรู้สึกดีกว่า ATTO สาม
ไม่ไม่เหมือนเราแบนมันขยี้ แต่มันก็บอกยากเพราะว่ามันต่างกันสองแสนนะ
ใช่
ความต่างกันอยู่แล้วสองแสนแต่ว่าข้อนี้ข้อเสียคือกินไฟกว่าตัวสามแน่นอน ถ้าใครซีเรียสเรื่องการกินไฟเนี่ย อาจจะรับไม่ได้ใช่
คุ้มคุ้มค่าแรกก็
ใช่ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน แล้วแต่ความชอบ โอเคก็ประมาณนี้ครับกับ
มันกว่าครับ
ลองการรีวิวนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป Tuckiepie นะครับ ลาไปกับครอบครัวตัวสาม
คือหนูต้องขับไปเปลี่ยนคนที่ไหนหรือยังไง
<laughs> โอเค หาที่เปลี่ยนกันที่ไม่ออกกัน